ทำได้ว่าสินะกับมึงกับพี่อ้ำเนี่ย
แล้วเอ็มจี้เลย
ไม่หนูอยากจะบอกว่าเพื่อนหนูอะแต่
หู หังหูค่ะ
เออ
สำหรับเมียจอนี่เมียจอไป
ก่อนอะเป็นคนเจ้าชู้ แต่
เออ
ส่งไว้
ปัจจุบันอะ
สอง
ต้องขามต้องขาม
ยังไง
ล้านอยู่
สะพาน
อ้าวโหตอนนี้
แผ่นกล้องได้เลย
ตอนนี้ใช่ไหมอะเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
อะไร ไม่ไม่ต้องพูดกับว่ามันมันมันมีอะไรอะไร
ไม่มีไม่มีอะไรเนาะไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มี
ไม่มี น่ารักแหละ
แหม
น่ารักเนาะสวยด้วย
น่ารักแล้วหนึ่ง
เออน่ารัก
ใช่เราเป็นคนน่ารักใสๆค่ะ
น่ารักไหม
มึงโชว์คอบัวไปก่อน โชว์คอบัวก่อน ไม่เรียบร้อยตรงไหน
มึงรู้ไหมปกติเนี่ย
โม
เสื้อตัวนี้กูใส่ยากมากเลยนะ
มิวทำพี่ทำไม
เออ
ปกติต้องแบบ
เอ
มึงหลังกูนี่แบบหลังคือหลังคือหลังนะ
อ เออ
อันนี้เรียบร้อยให้เกียรติแม่
เอ้ยเกดแม
แล้วมีอะไรสิอันนา
่อืม
อันแต่งงานแต่งงูอย่างคืออันแต่งตัวบ่เรียบร้อยเทพ
เออ
เอาไม่ได้ธีมสีเนื้อเหรอ
ไม่ใช่ ผู้เฒ่าอ่ะอันนี้คุม
เออ ยันเพิ่นว่า เออเออ
เอาล่าสุดผัวทิ้งกูได้ล่ะ ล่าสุดผัวทิ้งหอบลูกมาอยู่บ้าน
ผู้ใด
บอกคุณไปหนึ่ง.